สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ Chaya trip อยู่ที่ชัยนาทนะทุกคนยังอยู่ชัยนาทอยู่เลย พอดีว่ามาออกกำลังกายมาวิ่งนั่นแหละ ทีนี้ช่วงนี้ตอนนี้กี่โมงนี่หกโมงเย็นพอดีว่า มา นั่งรถเล่นเนาะแล้วพอดีเจอ เจอแบบเขากำลังเกี่ยวข้าวกันอยู่เลยอ่ะทุกคน เห็นไหมคะ นี่รถเกี่ยวข้าวรถเกี่ยวข้าวแต่ว่าเกี่ยวข้าวมีน้ำอ่ะ ที่ชัยนาทนะเขาจะทำนา ปีละ เท่าไหร่อ่ะสองถึงสามครั้งมั้งบางที่เห็นเขาบอกว่าสองปีทำนาห้าครั้งนะนี่พี่เขามาทำอะไร อ๋อ นี่นี่ทีมงานรถเกี่ยว ทีมงานรถเกี่ยว พอดีเห็นก็เลยแบบให้ ให้ทุกคนดูนี่เขามารับ อุ้ยมีแบบขึ้นไปนี่ได้ด้วยอ่ะทุกคน นี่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 เลย โอ้สุดยอดรถเกี่ยวข้าวพี่เขาไอ้หนุ่มไวไฟเออนั่นไงมองเห็น นี่รถเกี่ยวรถเกี่ยวลุยน้ำสุดยอดคันไม่ใหญ่นะ แต่กำลังพี่เขาเนี่ยอื้อหือไอ้หนุ่มไวไฟ สุดยอด โอ้ทำไมเขาเกี่ยวข้าวเขียวอันอันนี้ก็ไม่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 แน่ใจนะทุกคน พอดีก็สงสัยอยู่แต่ว่าเขาอาจจะข้าวอาจจะเป็น สุกแบบแปลกๆก็ได้มั้งไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันนะนี่ต้องขอโทษด้วยพอดีว่า พอดีเห็นเห็นมอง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 ข้าวที่ที่เขาเกี่ยวเนาะคือจะเป็นข้าวแบบเขียวๆอยู่อ่ะ ไม่รู้เขาเอาเป็นอาจจะสุกแล้วก็ได้เรามองไม่เห็นตรงใกล้ๆเนาะ รู้สึกว่ามีอีกคันหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะ เห็นไหมทุกคนเห็นไหมคะอีกคันหนึ่งอยู่กลางนาเลย นี่เห็นไหมคะ อากาศดีมากตอนนี้หกโมง จะครึ่งแล้วนะหกโมงเย็นนะคะ เหมือนเขามารับทีมงานคนหนึ่งไปด้วย นี่ไอ้หนุ่มไวไฟ ชื่อเขาชื่อเขา แต่ว่าเขาเขาขับแบบลุยน้ำเลยนะ เมื่อก่อนชาจะอยู่ทางขอนแก่นใช่ไหมล่ะตอนที่อยู่ขอนแก่นเขาก็จะบอกว่ารถ รถจากทางทางภาคกลางนี่แหละก็จะไปเกี่ยวข้าวแถวภาคอีสานช่วงช่วงหน้าช่วงเกี่ยวข้าวนาปีก็ช่วงประมาณ ปลายปลายปีเนาะแต่ตอนเนี้ยชามาอยู่ที่ชัยนาทนะคะ นี่ก็เลย เดินไม่ใช่เดินสิ <laughs> ก็เลยตะเวนเที่ยวดูรอบๆเมืองชัยนาทว่าเขาทำอะไรกันบ้างก็เลย เก็บบรรยากาศ แบบนี้ให้ทุกคนได้ชมด้วยนะคะอันนี้จะเป็นนาข้าวนะนาข้าวของจังหวัดชัยนาทนะคะที่นี่เขาทำนากันสองปีห้าครั้งค่ะทุกคนค่ะ ดูแปลงนาเขาแบบใหญ่มากเลยนะ กว้างมากเลยไม่แน่ใจว่าอีกคันนึงมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะ เขาจะมาเป็นทีมเลยทุกคน มือสั่นมือสั่นกล้องสั่น ดูนกดูนกสวยมาก สวยมากเลยทุกคน เป็นบรรยากาศยามเย็นที่ ที่ดูสบายตาค่ะสีเขียวๆเอ๊ะแต่คันนั้นก็ถอยได้นะ อ๋อเขาอาจจะพักก็ได้อ่ะเริ่มมาแล้ว สองคันช่วยกันช่วยกัน แต่ชาก็ชอบชอบดูรถเกี่ยวข้าวนะ ดูเขาบอกว่าเจ๋งดีอะ เมื่อก่อนใช้มือเกี่ยวสมัยนี้มันก็มีเทคโนโลยีมีอะไรแบบมาทุ่นแรงเราค่อนข้างที่จะเยอะ ทำให้การเกี่ยวข้าวหนึ่งไร่เสร็จภายในไม่กี่นาทีนะคะ มาแล้ว เดี๋ยวเขาจะเจอกันละสองคัน สองคันเขาทำอะไรกัน ไม่เข้าใจเหมือนกันนะทุกคน ฉันยังไม่เข้าใจว่าเขาไป ว่าเขากำลังทำอะไรกันรถเกี่ยวข้าวสองคันนั้น เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆ เดี๋ยวซูม เดี๋ยวซูม มันก็ต้องช่วยอะไรกันบางอย่างอะ ไม่แน่ใจนะว่าเขากำลังทำอะไรกันก็เลย ให้ทุกคนดู เอ๊ะ เหมือนเขากำลัง จะช่วยอะไรกันบางอย่างนะ มันกำลังถอยหลังเข้าไปแล้วทุกคน มันกำลังถอยหลังไปแล้ว ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่า ไอ้หนุ่มไวไฟ กำลังทำอะไรกัน อืม อ๋อ ชยาเดานะ เขากำลังดึงกันขึ้น น่าจะติดลม เอ้า กล้องมือสั่น ขอโทษ ขอโทษ อ๋อ อีกคันนึงน่าจะปีนขึ้นไม่ได้หรือเปล่า น่าจะติดลมหรือเปล่า ไม่มั่นใจ ก็เลยใช้อีกคันนึงมาช่วย แล้วก็ต้องมีทีมงานไปช่วยอะไรบางอย่างนั่นแหละ อ๋อ เหมือนมันมันช่วยดึงดึงกันขึ้นนะ คิดว่านะ อ่า อันนี้ชยาดาวนะ ชยาชยาดาวนะคะ คาดว่าน่าจะเป็นแบบนั้น เพราะว่าคันหนึ่งก็ ตอนแรกเขาเหมือนกับว่าเขาหงายเงือบอะ ไม่ใช่หงาย เรียกว่าอะไร มันแบบ ดู ดูเหมือนกับขยับไม่ได้ แล้วก็ถอยไปนี่ แล้วก็อีกคันหนึ่งก็ดึงกันขึ้นมา อ่า นั่นแหละ มาแล้ว อ่า แล้วก็มีทีมงานอีกคนหนึ่งไปช่วย แล้วจากนั้นก็ มาด้วยกัน มาแล้ว มาแล้วทุกคน เขาเอาเกี่ยวมาแล้ว เขาตามกันมาละ นี่ อันนี้ทยาซูมแล้วนะ ซูมให้ดูว่ายังไง นี่เขากำลังเกี่ยวมาแล้วค่ะทุกคน ยาก็ชอบดูนะ ชอบดูรถเกี่ยวข้าวมาแล้ว คันนั้นก็มาได้แล้ว ช่วยกันเกี่ยวได้แล้ว โอ้ มาคู่เลยค่ะ ตีคู่กันเลย ทรานส์ฟอร์เมอร์มาก ไอ้หนุ่มไวไฟ อันนี้ทริปนี้คือทริปเกี่ยวข้าวนะคะ เกี่ยวข้าวที่ชัยนาท แล้วก็มี นกเยอะแยะไปหมดเลยค่ะทุกคนค่ะ มาแล้วสองคันทุกคนมาแล้ว โอ้สงสัยคันคันนั้นนะคะ คันแบบว่าคันคันที่ตามหลังมาน่ะเขาน่าจะติดลมหรืออะไรบางอย่างเขาเขาขึ้นไม่ได้ คันข้างหน้าก็เลยต้องมาเอาแบบทีมงาน ไปช่วยทำอะไรบางอย่าง แล้วก็ดึงกันขึ้นมานะคะแล้วก็โดยใช้แรงคันข้างหน้าค่ะ อีกคันหนึ่งโหทุกคนมาแล้วพี่เข้ามาแล้ว มาแล้วค่ะทุกคนมาแล้วค่ะ โอ้ตีคู่มาเลยจะเสร็จแล้วเนี่ย โอ้มาพร้อมกันเสร็จแล้ว ตามมาตามมาโอ้โห เรียบร้อย นี่ ทุกคนดูนะ เดี๋ยวเขาเขาจะขับลงแบบเหมือนเหมือนขับลุยน้ำอ่ะใช่ไหมแต่ไม่ได้ลุยมันก็แบบตีโค้งได้สวยมาก ทุกคนดูดู โอ้บ่ย่านน้ำเลย สุดยอด คันนี้อ๋อเก็บแล้ว คันนี้จะขึ้นบ้านแล้วมั้งนี่จะขึ้นบ้านแล้วอ๋อ อ๋อคันนี้จะขึ้นจะขึ้นรถละ จะเก็บบ้านละอ่ะดูคันนี้ คันนี้คันนี้ตามมาแล้ว นี่คันนี้ตามมาแล้ว เสร็จเรียบร้อยนะคะ แต่เหลือข้างหลังอีกจะเก็บยังไง คันนี้น่าจะจะขึ้นบ้านเลยไหม จะขึ้นรถเลยไหม คันนี้ก็มาอีกคันนึงอ้าวคันเขาไม่ใหญ่นะทุกคนแต่ว่าคล่องมากเลยนะ รถเขาคล่องมากเลยค่ะ อุ้ยต้องดูตรงนี้ต้องดูตรงนี้ อ่าคันนี้ลุยน้ำมาแล้วทุกคน ว้าสุดยอด โอ้ เจียก็ชอบชอบดู โอ้ทุกคนวิวสวยมาก อ่าแล้วสิ จะขึ้นรถแล้วมั้ง ว้า สุดยอด โอ้จะปีนขึ้นมาแล้วทุกคน พี่เขาจะปีนไหมอะ เสร็จแล้ว พี่เขาลงรถแล้ว อ๋อเขามาเทข้าว เขาเทข้าวค่ะ เขาเทข้าว พี่เขาเทข้าว แต่ข้าวก็สุกอยู่นะ แต่ว่าเหมือนกับข้าวแบบเหมือนกับต้นข้าวเขียว แต่ว่าข้าวเขาสุก อ๋อเขาเทข้าวค่ะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับ อี พี นี้นะคะทริปดูพี่เขาเกี่ยวข้าวที่ชัยนาทเนาะ ชยาต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามรับชม แล้วก็ขอปิดกล้องกับบรรยากาศ เกี่ยวข้าวที่จังหวัดชัยนาท กับภาพแบบสวยๆตรงนี้นะคะ เป็นภาพที่พี่เขากำลังเทข้าวนะคะไอ้หนุ่มไวไฟกำลังเทข้าวที่เก็บเกี่ยวมาแล้วใส่รถกระบะนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ